เริ่มชื่อมีอะไรถึงได้เหรอ
เริ่มได้
เอาเดี๋ยวดิเราเริ่มที่อะไร
เอาเริ่มเอาเริ่มเลยนะ
เอานี่ไงอันนี้คืออะไรให้
เริ่มเลยเหรอ
คนจับ
วันนี้เป็นวันดีส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เราจะมีการจับฉลากของขวัญรางวัลเล็กๆน้อยๆเป็นเงิน ซึ่งเป็นการรวมตัวของสามพี่น้องนะ ก็มีแม่ลงทุนไป 9,500ป้าตุ๋ย5,000ป้าแก้ว 4,000เพราะว่าเอามารวมแล้วก็มาทำฉลากจับรางวัลนะคะ รางวัลที่หนึ่งจะเป็น 3,000 บาท
เอาอ่านโถ
รางวัลที่สองจำในสมองได้ 2,500รางวัลที่สาม2,000รางวัลที่สี่พันห้ารางวัลที่ห้าพันหนึ่ง
ปีนมาทางนี้
รางวัลที่หก
วันนี้วันนี้ปีนมาทางนี้
แปดร้อย
แปดร้อย
ระวังจะบอก
รางวัลที่เจ็ดเจ็ดร้อย
ร้อย
รางวัลที่หก
แปดแปด
แปด
แปดแปด
แปด เจ็ดแล้วก็แปด
แปดเอาไม่เอาแล้วแล้วไม่เอาไม่พูดดีกว่าพอแค่นี้นะ
หกร้อย อ่า
เอาเอาละเริ่มจับฉลากเดี๋ยวจะเสียเวลามากอ้าวทีนี้เราจะเป็นกติกาว่าให้คนหนึ่งคนใดก็คือคุณยายจับมาเบอร์แรกก่อนติดชื่อ พอชื่อออกมาแล้วให้ชื่อคนนั้นมาจับฉลากรางวัลจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามก็แล้วแต่
อ๋อโอเค
อ่านะคะแล้วคุณยายจับคนหนึ่งคนมาก่อน
อ๋อโอเค
อ่ะ
คุณยายจับเลยค่ะ
อ๋อปีนี้เปลี่ยนแนวเหรอ
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว
อ๋อ
ชื่ออะไร
ยังไงเราไม่เข้าใจ
แกจับชื่อมาข้างไหนล้วง
เบอร์เดียวพอ อันเดียว
เอาเอาใบ
จับชื่อมา
พอ
เดียวนะ
แล้วล้วง
ยังไม่ได้เหรอ
เอาประกาศแก้วประกาศเอาผสมประกาศ
ล้วงรางวัล
จับคนล้วงเหรอ
เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 ฟังก่อน
จับคนล้วงเอง
พาม
ชาบูนะ
พาม
พาม
ชาบู
อ้าวพามจับใครจะตัวแทนคุณยาย
ให้คุณยายจับแทนจับไปเลย
คุณยายจับแทนพาม
ไม่ใช่วันที่แปดอ่ะ
อ่าหยิบมาเลยอ้าวอ่านแล้วจดเลยในความได้อะไร
ขอแกะได้ไหมอะจุ๋ย
แล้วใครจับแทนพาม
ว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าบ่าวอ่ะ
น้อย
นี่จะมาที่เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดรางวัลที่เท่าไหร่
ฮะ ยัง เขาล้วงเองไงล้วงรางวัลเอง
ฮะ ล้วงเองแล้วไง ไม่ต้องดูเลยได้เท่าไหร่
เออยังไม่ถึงคิวลูก
พามได้เท่าไหร่
แค่สี่
ห้าร้อย
วันนี้
พามห้าร้อย
เฮ้ยยังไม่ถึงคิวลูก
สอง สิบสอง
อันนี้
รางวัลที่เท่าไหร่
ต่อไป
พ่อพ่อดูอ่ะไม่ดูปิด
มา
สองพัน
ต่อไปไม่ดูไม่ดู
พ่อเอาปิดทีวีก่อนได้ไหม
ต่อไปจะอัญเชิญเด็กจับรางวัล
ปิดทีวีได้ไหม
คนแรกคุณยายไปแล้ว
ไม่แล้ว แล้วใครจับพาม
อ้าวให้ให้แอนฟิลไปจับ
ไม่เอาสามพันแหละเอาห้าร้อยทำไม
จับแทนพามใช่ไหม
แอนฟิลไปจับว่าเป็นของใครเขา
สามพันก็มี
ไอ้นี่พามพาม
เขาชื่อใคร
มันปิดไม่ได้วะ
แอนฟิลไปจับ
จับแทนพาม
พาม
ฟิลมาจับ
ไม่ใช่
แอนฟิลไปจับ
จับชื่อออกมาไม่ใช่เหรอไม่ชื่อใครเฉย
อันเดียวนะคิวอันเดียวนะ
ให้เด็กอัญเชิญ
อาจารย์ฟิวจับชื่อ
อ๋อให้อัญเชิญ
ให้ยายเชิญเบอร์แรก
หนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอัน
หนึ่งอันหนึ่งอัน
เฮ้ยมันปิดไม่ได้ว่ะแม่งหนวกหู
เดียว
อันเดียว
เดียว
ให้ยาตุ๋ยให้ยาตุ๋ย
อ่ะอันเดียวมาให้แม่ตุ๋ยอ่าน
อ่าอย่าอย่าอ่านนะโอ้
เออรู้กันเอ้ยมันได้เก่งเว้ย
รู้ด้วยเก่งเว้ย
จบไม่ได้เหมือนกัน
ใคร
เป็นหน่อย
นอยอ่ะนอยมาจับนี่
หน่อยมาจับ
มาจับอันนี้ค่ะ
อ๋อนี่จับนี่จับจับเงิน
พอแล้วลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้วเงินเท่าไหร่
เนี่ย
รางวัลเองรางวัลคือจับเอาเองไง
ล่ะเงินเท่าไหร่
นี่
ไม่ต้องจับรางวัลให้แล้ว
นี่
เอาให้ลุงไปอ่าน
ลูกติดใจจับ
แล้วเงินเท่าไหร่ไม่รู้
นะ
เดี๋ยว
ลูก
เลย
นี้
ติดใจใจจับอีก
นี่ไง
นั้นเบอร์อะไร
ไอไปรอคิวก่อนลูก
เบอร์อะไรอ่ะ
ตะกี้ผ่านได้เท่าไหร่แล้ววันที่เท่าไหร่
มาครับห้าร้อย มามาครับห้า
ห้าร้อย
ฟัง
ฮะ
กล้ามาโชว์ด้วย
ได้ได้นะ
ฮะ
เท่าไหร่
ห้าร้อย
ห้าร้อย
สิบหกห้าร้อย
อ่ะเ
ทำไมไม่เอาสามพัน
ห้าร้อย
นั่นน่ะสิพ่อ
นี่ของใครของหน่อยได้ห้าร้อยโอเค เอาเงินไปรับเงินเลยสิหน่อย
อะ
คิวอะ
อยู่อะ
อะ
แล้ววันนี้เท่าไหร่นะ
เอาของพาม
สิบเท่าไหร่
สิบหกค่ะสิบหก
สิบหกไปรับเลย
เอาสิบสองสิบสองแก้วรับให้พามสิบสองมาด้วยสิบ
มาสิบสอง
หกอะแล้วบอก
สอง
ไอฟิวมีออรับด้วยเหรอฟิวไป
คุณยายส่งให้หน่อย
เฮ้ยอ่านไว้อ่านไว้อะ
ซื้อมา
สองด้วยสอง
หาย
แล้วผ่านรางวัล
ด้วย
ด้วย
ที่อะไร
สิบสอง
แข็งแรงทำไมมันหายมา
เอาไปของเบอร์เบอร์นี้ยังไม่ได้รับเลยสิบสองยังไม่ได้เลย
นี่ไงนี่ไงเจ้า
สิบสองนี่ให้
ไหนอะเห็นเหรอตอน
แก้วแก้ว
ใช่
กล้าเห็นแต่แรกแล้วเหรอ
พี่ตุ๋ยรับแทน
ออกไป
ยายตุ้ยจดชื่อพามไว้
ตอนนั้น
ปาล์ม
คือตัวอะไรได้ตัวอะไรมา
อะต่อไป
ไม่ไปสนุกกับเอเค้ก
ต่อไปต้นกล้าไปจับให้เร็ว
มาจับมาจับไป
ต้นกล้าไปจับให้เด็กอัญเชิญ
อ๋อไม่ใช่ของเขา
อันเดียว
อ่า ให้กล้าจับ
เราเดินเรา
ต้องก้าวไปสามพันนะ
เดินที่มันหลง
จับว่าของใครไม่ใช่จับว่าของใครก่อน
ไม่ถึงคิว
จับชื่อก่อนไปชื่อ
ไม่ให้ทุกคนดู
มันมีพิธีการเยอะ
ไปชื่อต้นกล้า ไปชื่อต้นกล้าเด่นเลย
เออดีดีมันจะได้จบช้าๆหน่อย
การเยอะ
นุก
พิธีการเยอะ
อ้าวพี่นุ๊กอ้าว
นุกนุกนุก
นุกไอ้
อานุกให้ให้ใครจับแทน
นี่
ให้ฟ้า
โอนี้
ฟ้าจับแทน
โอนี้แล้วกันโอนี้จับแทน
อะ
อ้าว
โอนี้จับแทนพ่อ
พ่อ
เออถ้าเกิดพี่ฟ้าจับรู้ได้วันไม่ดีต้องโทษพี่ฟ้า
วันนี้เรากินมาม่าอยู่
พ่อขอหน่อย
เออ ให้โอนี้จับแทนพ่อเอาละ
เดี๋ยวไอ้โอร้านมาเก็บก่อนเปิดแล้วเอามาให้แม่ถือ
โอนี้จับแทนพ่อให้พี่อ่าน อ๋อได้เท่าไหร่ละเออเออเออ
พ่อขอเอา
รอคิวก่อนรอคิวยังไม่ถึงคิวแอนฟิลสลับกัน
เออเออลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้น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 
แปดรางวัลที่แปด
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
ที่ อ๋อสิบแปด
สิบแปด
ห้าร้อย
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 สิบแปดห้าร้อยเอาสิบแปด
ห้าร้อยเอาไป
แปดกับแปดกับ
ห้าร้อย
เอาสิบแปดออก
สิบแปดนี่ต่างกันเลยนะเงินอะ
ต่างอะไร สิบแปดมา
โอนี้โอนี้รับแทนโอ
เอานี้รับรับ
เอาเขียนก่อน
นี้มารับแทน
เอาเขียนก่อนว่านุ๊ก
โอนนี้รับแทน
ไม่เขาเขียนในนั้นพอแล้ว
แล้วหนูจะได้จับ
เออตุ๋ยเขารอบคอบ
เดี๋ยว
อะอะรับแทนพ่อ
ขอบคุณค่ะไหว้ด้วยเด็กขอบคุณค่ะ
เออเต้นเต้นอ้าวทีนี้ต่อไป
เอาเอ็มเคเอานี้
โอนี้จับจับขึ้นมาว่าชื่ออะไรอ้าวฉันจะให้เด็กอัญเชิญก่อน
โอนนี้จับ อาจับชื่อชื่อชื่อตัวเองก็เจ๋งเลย
เด็กจะได้มีสิทธิ์ในการจับ
เออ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 ค่อยมันหน่อยว่ามันเร็วเกิน
เออเอาเลยเลยเลย
รูนรูน
เอาอ่าน
เออ
รูน
ต้นกล้า
ต้นกล้า
เอาต้นกล้าว้าวอันนี้เป็นอะไร
อะต้นกล้าจับ จับรางวัล
ต้นกล้า ต้นกล้า
โอ๊ย
ต้นกล้า
ว่าอย่าลืมมือถือนะไปเซเว่นนะ
เอาสีอะไรดีอะสีเขียวไหม
แกะให้หน่อยครับแกะไม่ได้
เอาเลยสีอะไรก็ได้เถอะ
สีอะไรก็ได้หยิบมา
ไม่รู้หรอก
ไม่รู้เราไม่รู้สีอะไรที่เป็นรางวัลที่หนึ่ง
จริงเหรอจริง
เอาละอ่าน
แดงแดง
ได้แล้วลุ้นลุ้นลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้น
โอ้โห
เอามาเขียน
ก็ยังดีว้าวตอนนี้หกแปดร้อย
มาเขียนต้นกล้าเอามาเขียนต้นกล้า
แปดร้อยได้มากกว่าห้าร้อย
มาเขียนต้นกล้าด้วย
เดี๋ยวเขียนต้นกล้าก่อนอย่าเพิ่ง
ขอบคุณ
กล้า
เดี๋ยว
ครับ
ได้
นี่พี่เต๋งให้เขาจับเองเนี่ยเขาอยากจับ
หก ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จับให้
กล้า
ไอฟิวฟิวรอคิวก่อนรอคิวก่อนลูก
จับ รับรับจากคุณยาย คุณยายส่ง คุณยายส่งสิแหมคุณยายนี่รับไม่รู้อาจจะส่งเอง
อะก็กะอะไอฟิวจับไอฟิวจับไม่อยากจับจับมาเบอร์หนึ่งลูกจับมาเบอร์หนึ่ง
อ๋ออ๋อฉันเป็นคนส่งเองดีกว่า
จับเบอร์เดียว
ไง
เออให้ยายตุ๋ยให้ยายตุ๋ยให้ยายตุ๋ย
ไม่ใช่
เอามาให้ไว้ก่อน
ไม่
อ่าเรื่องนี้ใครใคร
ตอนนี้นอนไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้ชอบ
หก
ปังปังเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
จับแล้ว
ใครนะ
ทีละคนปัง
ปัง
ปังเธอจับ
ปัง
เบอร์อะไร
อะปัง เดี๋ยวดิให้ปังให้
อ่า
จับใครมาจับใครมา
ให้ยา ยาย่าเขาจับ
ปัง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 
ปัง
จับให้
ปังปังลูกเบิร์ด
แกครับ
หกร้อย
รางวัลที่แปดหกร้อย
ที่แปดอะแปดอยู่ไหนแปด
เอาไหมเอาไหม
แปดหกร้อย
เย้
เจอไหนเนี่ย
เอาปัง
เทใส่นั่นก่อนแล้ว
อะหนูปังหนูปังหนูปัง
มาไหนอ่ะบอกหน่อยไอไอ้แก้วลงไอข้าง
อ่ะไอฟิวมาจับมาให้อยากจับ
อ่าอ่าฟิวจับ
ล่างอ่ะ ไป
ไอ
ฟิวจับ
กรอกน้ำข้างในก็ได้
ฟิวจับไอฟิวจับ
อ่ะเดี๋ยวมาไม่มาจับบ้างเลย
อันเดียวพอให้ยะตุ๋ยให้ยะตุ๋ยให้ยะตุ๋ย
มามามาออกไม่ได้ได้ได้
เออให้ให้ให้ฟิวจับคนเดียวแล้วหมดเรื่อง
ก็หยิบมาเลยหยิบมาเลย
ให้ไอฟิวจับคนเดียวอะไรง่ายดี
ปองไอ้ปอง
ไอ้ปองจับ
ปอง
ไอ้ฟิวจัดไปบ้าน
ไอ้ปอง
เขย่าหน่อยเขย่าหน่อย
นี้เว้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เขย่าหน่อย
ไม่ไปเร็วจังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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 นะ
แล้ว
ที
ปองแล้ว
ขวดน้ำอีกขวดนึงอ่ะ
ละคนทีละคน
รางวัลที่สองสอง
ว้าย
สองพันห้า
ขวดเล็ก
สองพันห้า
ว้าย
ก็ตุ๋ยดวงดีอยู่แล้วไง
ปองที่สองสองพันห้าว้าย
วะ ขวดเล็กก่อนขวดเล็กอ่ะของโอเลี้ยง
ตุ๋ยก็ตุ๋ยดวงดีอยู่แล้ว
ไอ
ไอฟิวจับ
ไอ้ฟิว
ไอ้ฟิวดีใจทำไมลูกไม่ของเรา
มามา เด็กจับไม่รู้เรื่องหรอก
จับชื่อจับชื่อ
หญิง
หญิงใครอ่ะ
หญิง
เองให้ใครจับ
หญิงฉันจับ
แม่
ไม่ไม่
แทนให้ ฉันจับแทนให้ไหม
ไออันนั้นอ่ะ
วนนะเดิน
เอาไปเทใส่
โอเค
เดิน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 
อันนู้น
บ้านด่า
ไอ้หญิง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงลูก
อ้าวหญิง
อะไรกันแน่
หญิงเอาไป
ฉันแกะให้
เอาอันเล็กมาเอาขาวไป
แต่ดิฉันแกะให้อยู่นะ
เปิดอ้ายสิบเอ็ดไป
นึกว่าหนึ่งนึกว่าหนึ่ง
กี
สิบเอ็ดไอ้หญิง
กีนี่ก็วันใหญ่
นี่
อ้ายหญิง
เอาอันนี้เอาได้หนึ่งที่หนึ่งแล้ว
อ่ะจับอันเดียวให้ยะตุ๋ย ให้ยะตุ๋ยให้ยะตุ๋ยให้ยะตุ๋ย
ได้ที่หนึ่งแล้ว
อ๋อมีเขียนเงินอยู่ด้วยเหรออ๋อ
เดี๋ยวเขียนด้วยจะได้รู้
แม่จะลดละ
แล้วก็เบิร์ต
เบิร์ดเดี๋ยวจะอย่าเพิ่ง
อ่ะเบิร์ดอ่ะ
เฮ้ยทำไมทำไมจับแต่บ้านนี้อะลูก
อย่าเพิ่ง
จับแต่บ้านนี้อะได้ตุ๋ยก็จับได้ยีด้วย
แล้วมันตุ๋ยดวงดีไงไม่ใช่อะไร
วันที่หนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้วไปแล้ว
ใครอะใช้ได้จริงว่ะ
เบิร์ดเบิร์ด
เอา ดำมา
ก็ตุ๋ยได้ได้จริงอ่ะ
จับหนึ่งกับสองไปหมดเลย
ฟิวเธอทำอะไรเนี่ย
ไม่ใช่แอนฟิวไปบอกลุงเบิร์ตเนี่ยฮะมาแบ่งด้วยเร็ว
อ่ะให้ยายตุ๋ยอ่ะอันเดียวอันเดียวเอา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 ใส่ไม้
ฟิวทำอะไรเนี่ยเอาอันเดียว
ใส่น้ำประมาณนี้
ใส่ไม้ใส่ไม้ใส่ไม้หมด
ไม่ต้องลุ้นแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
อะไร
น้ำห้องน้
เฮ้ยมีสามยังไม่ไป
สามสี่ยังอยู่
โอ้มานี่เหรอ
เขาอ่านเนี่ยเขาอ่านก็ดึงมา
สองพันเออ ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
แอนฟิลจับแอนฟิลเอง
อ้าวเฟลเฟล
จับนั่นเองกันเอง
แอนฟิลจับนี่
เอาแล้ว
จับชื่อตัวเอง
แม่ไม่อยากลุ้นเลยลูก
หนึ่งอ่ะ เธอให้คนอื่นเข้าไปแล้วอ่ะ
มันเหลือ
เอาอันเดียวเอาอันเดียวลูกอันเดียวอันเดียว
เอาไหนไหน
มันเหลือของส่วนมาก
อ่าอ่าอ่านอ่าน
เอามาเดี๋ยวแกะให้
เปิดดิ
อ่านเองด้วย
อะไรเขาเปิดด้วยเปิด
มันเหลือส่วนมากแล้วอ่ะ
สามสี่ห้ายังไม่ไป
นี่เดี๋ยวเปิดให้แต่มันยัด
เออ มาไปทางนี้ใช่ไหม
พันห้ายังอยู่พันห้ายังอยู่
มามาไปใช่ไหม
โอ้โห
อะไร
อ๋อรีบใส่เลย
สองพัน
สองพัน
แล้ววันที่สองสองวันที่สอง
เอาสองพันแล้วเขียนก่อน เอานี่ให้เขาก่อน
เออปีใช้ได้เว้ย โอ้นี่ไม่ถอดแมสเลยอ่ะ
วันที่สองสองพัน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฟิวถือเอาเอาไปให้แม่
สามสาม
เร็วเร็ว
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เออโอเค
ถือถือไปให้แม่
ก่อน
โอ้ว้าโอ้
หนึ่งศูนย์
วันที่สี่
ว้าโอ้ว้า
มาเอาเพียงมาจับมาเดี๋ยว
ไปมา
นี่เขาจับของตัวเองนะเนี่ย
มาอาจับไหมจับไหมจับไหม
อ่ะมาจับนี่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 ก่อน อันเดียวพอให้ยะตุ๋ย
แล้วพลาดท่าพลาดท่าไปให้ลุงเบิร์ตกับป้าปองไปหน่อย
ให้ยะตุ๋ย
เดี๋ยวที่เหลือแจกเลย
ให้ยะตุ๋ย เองแล้วก่อนเอง
ที่เหลือแจกเลยไม่ต้องจับ
จากเก้าลงมาสี่
ปิ๊บปิ๊บ
ฮะ
ปิ๊บ
ไปหา
เป๊ะ
จับจับ
ฮะ
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
จับของปิ๊ง
ยังเหลือของใหญ่อยู่อ่ะ
เอาให้ปิ๊งให้ปิ๊ง
เบอร์อะไร
ฟิวเอาห้าร้อยลูกห้าร้อย
เดี๋ยวแม่ตุ๋ยไปจับให้ไปจับ
ไม่เป็นไรมา
ก็ถือได้เยอะเลย
ไม่อันฟิวก็ดวงดีนะอะไรเงี้ย
อ่ะเอา
เปิด
อ่ะ
ฟิว
เปิดเปิดเปิดก่อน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 ลูก
อ้าวไม่เปิดอ่ะ
มันเล็ก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้จับเปิดก่อนลูก
ใครใครใครลุ้นเนี่ยเลย
รางวัลที่สิบสามห้าร้อย
สิบสามห้าร้อย
จับห้าร้อยเลย
โอเคลูกโอเคลูก
โอ้ดูทำดีชื่ออะไร
อ่ะเบอร์ อ่ะปิงอ่ะมาแอมฟิลมาจับหนึ่ง
สิบสาม
ปิ๊งยังไม่มีโชค
อัน
ปิ๊งแอนฟิลอันที่สี่ให้แม่นะเบอร์สี่นะ
อ่ะ
นี่ของใครอ่ะหนึ่งสอง
โอเค
เฮ้ยของพ่อเราอยู่ไหนวะพ่อเราอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่
เขาบอกโอเค อ่ะแกะเอง
เดี๋ยวดูเลยดู
แตงฟ้า
แตงกวา
อ่ะแตงมาจับแล้ว
แตงกวามาจับ
ว่า
ชอบจับทำไม
มาแล้ว
นับอ่าช่วย
มานี่มา
ไปจับอันนู้นหรือไปจับพี่แก้ว
มานี่จับอันนี้จับอันนี้
เดี๋ยวจับที่นู้นจับอันนู้นก่อนเดี๋ยวค่อยอัน
ดูหน้าดูหน้า
ไม่ อันนี้ไม่ได้หนูจับพี่แก้ว
นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่จับ
มาจับอันนี้มาจับอันนี้
เบอร์อะไรเบอร์อะไร
สิบสี่
สิบสี่
สิบสี่ อ้าวไอ้นี่
อันเดียวพอ
ไอ้ไอ้นั่นไล่ไล่ออก
เปิด
เฮ้
หมดเลย
เลขส่วนมาก
เย่เย่
เลขส่วนมาก
ไม่เย่อะ
เซกะ
เซกะ
เทกะ
ให้เซกะให้ใคร
เทกะ
จับ
นี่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 เขาได้จับ
รับรับรับอ๋อให้คนนี้จับให้เซกะโอเค
ลูกเอาหลังๆนะลูกเอาวันที่สี่เหลือให้แม่นะฟิล
เหลืออีกเหรอเหลือวันอีกนะ
เหลือวันที่สี่สิบสี่ห้า
เหลือ
เจ็ด
เอาเปิด
เปิดยัง
สี่ห้าเจ็ด
สี่ห้าเจ็ด
เอาเปิดให้เซกะอะไรเอ่ยโอ้แกะยากเว้ย
ไอฟิลเองรู้เหมือนหัวไทยไพ่เลยว่ะลูกเอ้ย
เอาไปเอาลุ้นลุ้นไว้
จะขาดใจแล้วเนี่ย
ลุ้นไว้ เปิดช่ำที่ห้าพันเงิน
โอ้โห
ไอฟิลหนูมีดวงนะเนี่ยลูกแบบไม่เหลือให้แม่เลยกับพ่อ
โอ้ ฟิวที่ห้าพันเงินอ่ะมาเขียนเซกะ
เลยกะ
อ่ะไอปีมาจับนี่โลกหนึ่งอัน
ตายหลังๆเขาห้าร้อย
แม่กับพ่อเหลือห้าร้อยแล้วอะ
เอา เลยกะไว้ที่ใครอ่ะ
ทำไมหัวเราะอย่างนั้นล่ะ
เขา
หัวเราะเหมือนแม่มดเลย
อ่า
ไอ้บ้า
ใครใครใคร
สมองกูนี่จะแตก
พลอย
พลอยพลอย
พลอย
พลอยใครอ่ะ
เอาคอยอนุญาตจับ
ปล่อยลูกก็ต้อยไง
ไอ้ไอ้หนูจับไว้
ให้ให้รู้จักหมดเลย
ให้หนูจับคนเดียว
ฟิวเอ้ย
เออมันเด็กชอบจับเลยนะพลอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวขาด
อยากแกะให้แกะ
เอามาให้แม่อ่านให้เร็ว
อ่ะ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 
เขาอยาก
ใครนะ นี่ใครนะ
อ่ะ
พลอย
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 เจ็ดโอ้ก็ดีเว้ยเจ็ดก็ยังดีอยู่
หมดแล้วลูกเอ้ย
เออว่ะ
ยังยังอยู่วันที่สี่ยังอยู่
ไม่ใช่
พันห้ายังอยู
ห้าร้อยอ่ะ
่
เจ็ดที่เท่าไหร่
เหลือเหลือเยอะเหลือเกิน
อ่ะ
เจ็ดที่เจ็ดร้อย
อันฟิลที่ที่เหลือที่อะไรบ้าง
เจ็ดที่พลอย
ที่สี่ใช่ไหม
จ้า
เหลือที่สี่อันเดียว
ยายบอกหนักแล้วถือเร็วๆหน่อย
นอกนั้นก็หมด อ้าวเหลือพี่สี่คนเดียว
โอนี้ โอนี้
โอ้นี้มาจับได้ที่สี่หรือเปล่าแล้ว
ไม่ต้องลุ้นละ ไม่ต้องลุ้นละเรา
เรานั้นก็ห้าร้อยหมด
ยังรู้อยู่ยังรู้อยู่พันห้ายังอยู่ยังอยู่
อ๋อ ใครบอกพันห้า
พันห้ายังอยู่
ห้าอยู่
อ๋ออ๋อ
เอามาที่สี่
ไม่ให้แบบวันนี้พันห้าให้เหลือแจกเลยจ้ะ
สี่ครับ
สี่
ไม่อยาก
อ่านี่ไง
จบข่าวจบข่าว
รับก่อนโอนี้รับก่อน
โอนี้โอนี้โอนี้
ไม่ต้องจับแล้ว
จบ
ไม่ต้องจับ
จบ ข่าวอันนี้แกะไปเรื่อย
อ่ะเขาอยากจับจับไปเขาอยากจับ
อ่าจับไปจับไป
จบข่าว
ได้รางวัลที่สี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟ้า อ๊อฟนิกพี่นอ
Happy New Year
เขาอยากจับจับไป
จะไปไหน
จ้าจ้าเดี๋ยวจับให้จ้าเดี๋ยวจับให้แม่เดี๋ยวจับให้แม่นะ
ไปดูจะไปไหน
จ้า
ๆไม่ได้
เดี๋ยวจับไปให้ได้
พี่ฟิวเลย
นี่แก้ตัวให้สำเร็จ
นอ
แก้ตัวให้สำเร็จ
นอ
เอานอไป
เย
เอารอไป้ อันเนี้ย
เย้ แกะให้ด้วยไม่ต้องแกะแล้ว
ไม่ต้องแกะหรอกรู้รางวัลนะ
บรรยากาศได้เท่าไหร่อะ
เดี๋ยวเผื่อทำผิด
อ่ะมาจับนี่มาจับนี่มาจับนี่ก่อนเร็วมาจับนี่ก่อนเรียกเอาไว้ก่อนลูกมาจับนี่ก่อนเร็ว
บรรยากาศได้พันหนึ่ง
นอนมาสิบห้า
เร็วมาจับนี่ก่อน
สิบห้า.